อ่างเก็บน้ำหนองเหล่าหินตั้งอยู่ที่บ้านสีบัว ตำบลสร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ก่อสร้างเมื่อพุทธศักราช 2494 โดยมีบริเวณพื้นที่ 1,200 ไร่ อ่างเก็บน้ำหนองเหล่าหิน เป็นแหล่งน้ำด้านการอุปโภคบริโภคสำหรับประชาชน 3 หมู่บ้าน พร้อมเป็นแหล่งน้ำต้นทุนจำนวน 916 ไร่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามแผนการเพาะปลูกพืช ฤดูฝน และฤดูแล้งของราษฎรผู้ใช้น้ำชลประทานของอ่างเก็บน้ำหนองเหล่าหิน ปัจจุบันสภาพอ่างเก็บน้ำหนองเหล่าหินมีสภาพตื้นเขิน กรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้เร่งดำเนินการพัฒนาโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำดำเนินการเองอ่างเก็บน้ำหนองเหล่าหินพร้อมอาคารประกอบปริมาณ 50,000 ลูกบาศก์เมตร ระยะที่ 4 เพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บกักน้ำและช่วยบรรเทาอุทกภัยในช่วงฤดูฝน รวมไปถึงเก็บกักน้ำส่วนเกินเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตรของราษฎรหมู่บ้านสีบัว รวมถึงพื้นที่เกษตรกรรมแนวขอบพื้นที่เก็บกักน้ำและพื้นที่บริเวณใกล้เคียง
อ่างเก็บน้ำหนองเหล่าหินนะครับคือหนึ่งในโครงการพัฒนา 72 สายน้ำของกรมชลประทานเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 ในกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีขุดลอกอ่างเก็บน้ำขุดลอกคลองส่งน้ำก่อสร้างแหล่งน้ำในพื้นที่นะครับ เป็นประโยชน์ต่อทางเกษตรกรอย่างเต็มที่ครับ
อ่างเก็บน้ำหนองเหลาหินได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2494 สภาพปัจจุบันก็มีตะกอนที่ตกจมในบริเวณอ่างครับทำให้อ่างเก็บน้ำตื้นเขิน เราจึงได้มีการดำเนินการขุดลอกนะครับเป็นระยะที่ 4 เพิ่มปริมาณน้ำได้ 50,000 ลูกบาศก์เมตร รวมในการดำเนินการขุดลอกทั้งหมด 4 ระยะก็จะได้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น 200,000 ลูกบาศก์เมตร ที่จะสามารถนำไปใช้ทางการเกษตร อุปโภคบริโภค รวมไปถึงการทำประปาหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลสร้างถ่อจำนวน 3 หมู่บ้าน 325 ครัวเรือนครับ
น้ำจากอ่างหนองละหิน เราได้นำมาใช้ช่วงฤดูฝนที่ขาดช่วงนะครับ ให้กับพื้นนานะครับ ช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวนี้ก็จะใช้รดข้าวโพดปลูกข้าวโพดฝักขายเกษตรกรได้อยู่ดีกินดี จากการที่มีน้ำอ่างหนองละหิน ขอขอบคุณทางกรมชลประทานที่เข้ามาดูแลในพื้นที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
อ่างเก็บน้ำหนองเหล่าหิน ถือเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของราษฎรผู้ใช้น้ำในจังหวัดอุบลราชธานี กรมชลประทาน โดยสำนักชลประทานที่ 7 มุ่งเน้นการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน เพื่ออุปโภคบริโภค และการนำน้ำมาใช้ในด้านเกษตรกรรม เพื่อส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนของราษฎรจังหวัดอุบลราชธานี